สวัสดีครับ วันนี้ช่องหนึ่งเมืองเหนือครับ วันนี้เรา มาลาบแหมแล้วนะครับ วันนี้เราลาบควาย ครับ โดยทีมงานของเราจะทำการลาบ กินข้าวตอนหรือว่ากินข้าวเที่ยงนะครับ วันนี้ เรามาดูวิธีการลาบกันเลยครับ เราทำการลาบครับเราซอยชิ้นแล้วเราก็ลาบนะครับ ตอนนี้ ลาบให้มันละเอียดนะครับ เดี๋ยวสักกำเราก็เอาเลือดเข้าใส่นะครับ ลาบเหนือหรือว่าลาบคนเมืองเนี่ยจะต้องใส่เลือดอย่างนี้นะครับให้มัน สีงามๆหรือว่าสดใสนะครับ ลาบให้มันละเอียดเลยนะครับ ให้เลือด กับเนื้อหรือว่าจิ้นควายให้มันเข้ากันเลยครับ
เอาย่างอ่ะเงินดีนะเอาไว้อย่างหลังเงินดีนะเราย่างกันเถอะ
จิ้นควายเฮาลาบน่าจะ ได้ตี้แล้วนะครับ เดี๋ยวสักกำเฮาก็ เอาแล้วนะครับ ต่อไปเฮาก็เอาเครื่องในมาต้มนะครับ ต้มแล้วสักกำเฮาก็ ให้มันสุกแล้วก็เครื่องในซอย เพื่อเอาไปยำในลาบนะครับ คนเมืองเพื่อนบ้านยำลาบ ใส่เครื่องในนะครับ ลองดู ไปเรื่อยๆนะครับ ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับว่า วิธีการซอยเครื่องใน หรือว่ายำจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ
กำนี่โอเคครัวถูกแล้ว
โอ้ยไอ้หนึ่งอะ โอ้ย ขาดแล้วนะ โอ้เป็นยังบ่เป็นยังผมฟังได้เนี่ย
น้องเงี้ยโลดวิวอ่ะโอ้ยเนี่ย
หนังรถนะ
แล้วเหรอ
ทานเบาอย่าง หัวแย่บุญ
ว่าครับ ลงมาเลยนะ ก็ก็ก็คืออะไรนะ
ตัว
การเที่ยวกัน นึกนึกนึก เนี่ย เข้ามา
ยังยังก็แล้วกัน ยังก็แล้ว
นี่ใส่อยู่ข้างหน้าพ่อไหน โอ้โห โอ้ แน่นอนแน่
ตอนนี้เราก็เผาบะลีดไม้หรือว่าลิ้นฟ้านะครับ เพื่อเราจะทำ ซอยแล้วมากับลาบนะครับ ขาดมาได้เลยนะครับบะลีดไม้หรือว่าลิ้นฟ้านะครับ
ลงที่เกาะไอ้ซีวีเนี่ย มีละอ่อนอ่ะ
ตอนนี้เราจะเริ่มยำลาบแล้วนะครับ เอาน้ำพริกลาบ ผสมกับน้ำเพี้ย คนให้เข้ากันนะครับ ผงชูรส เกลือครับ ผสมด้วยกันได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็เอา
ผมคิดอ่ะ
น้ำพริกนะครับที่เราผสม ลง
ใช่เดิมอ่ะ
ใส่ในเนื้อนะครับ ใส่ในเนื้อ
เพราะต่อไป
จากนั้นเราก็คนนะครับ
ทำไปผม
คนให้มันเข้ากันนะครับ
เสียคือละ
อยู่ถึงเลยไส้ติ๊กติ๊กเลยว่าหวานไปติ๊ก จิ้มอร่อย
แ
เอาดีเข้าใส่นะครับให้มันขมๆนะครับ เข้าโกนเข้าไป คนที่มักขมนะชอบแน่นอนนะครับอันนี้ดี เง่ามันแต่เลยนะครับ
ใส่อย่างมดหรอ
ใส่เครื่องในผสมในเนื้อที่เรายำแล้วนะครับ
อ๋อ
หน้าไปแล้วเหรอ
คนให้มันเข้ากันก็ถือว่า
ไปผ้าเบื่อ
เสียงเอาไว้แค่
เสร็จแล้วนะครับ
เก็บไว้
แต่เดี๋ยวผมวิบ
ไงไง ไว้ตีนี่นะ เอาหมายไว้หมดโดนเย็บโอ้ เอาหมายไว้หมดลูก
แต่ว่าวันที่สองนี่จะพี่กอบป่ะ
มาครับมากินด้วยกันครับลาบควาย
สถานการณ์มาดีนะสถานการณ์
สูตร เมืองเหนือ สูตรคนเมืองนะครับ มากินด้วยกันครับ ครับหนึ่งเมืองเหนือก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ มากินลาบด้วยกันครับ
ไว้ไม่รู้ มึงกินผ้าจีนไม่แล้วกินผ้าจีน
บื้นแมลงขอย้ายที่ภาคกิน